เสร็จแล้ว
สามบวกหนึ่งสี่
สามแล้วไง
เจ็ดบวกสอง
แล้วก็กลายเป็น ไก่ตัวเต็มวัย ไก่ ตัว เต็ม วัย
เจ็ดแล้วอะไรคะ
ใจก็
เก้า
ต่อค่ะ ศูนย์บวกเก้าค่ะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งข้อสี่ค่ะ
หัวใจด้วยนิดนึง
เอาหกไว้ในใจเดี๋ยวหกแล้วอะไรคะ
ไข่ หก
หกแล้วอะไรคะ
ไข่
สาม หกเจ็ด
ดักแด้
แปดเก้า
ตัวหนอน ตัว
สาม สี่
หนอน
หก
ตัวหนอน
ให้ ให้หกได้หก